มะเร็งตับรับมือได้ถ้าคุณรู้เท่าทันครับ สาเหตุของมะเร็งตับเกิดจากหลายสาเหตุ เช่น การติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี การรับประทานปลาน้ำจืดดิบที่มีพยาธิใบไม้ในตับ การสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ รวมถึงความอ้วน อาการของมะเร็งตับในระยะแรกส่วนใหญ่ไม่มีอาการ ผู้ป่วยบางรายอาจจะมาด้วยอาการจุกแน่นท้อง น้ำหนักลด เบื่ออาหาร หรือตัวเหลืองตาเหลืองได้ การป้องกันมะเร็งตับสามารถทำได้ด้วยตัวคุณเอง เช่น การเลิกสูบบุหรี่ การดื่มลดการดื่มแอลกอฮอล์ การหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหาร จำพวกปลาน้ำจืดดิบ การควบคุมน้ำหนักตัว รวมถึงการได้รับวัคซีนไวรัสตับอักเสบบี หากใครมีความเสี่ยง หรือมีอาการที่สงสัยมะเร็งตับ อย่าลืมไปพบแพทย์นะครับ รู้เร็วรักษาได้ห่างไกลมะเร็งตับครับ